สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับและวันนี้นะครับผมมาเที่ยวงานเกษตรแฟร์นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูการรีดน้ำอ้อยนะครับ จากน้องๆนะครับ จากน้องๆโรงเรียนนะครับเทคโนโลยีร้อยเอ็ดนะครับเทคโนโลยีเกษตรร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศภายในงานนะครับ นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับมาดูน้องๆครับกำลังรีดน้ำอ้อยอยู่เลย พอดีสนใจเครื่องรีดน้ำอ้อย อยากชมว่าวิธีการเขาทำกันยังไงนะครับ นี่มาดูครับกำลังกรองเนาะ เป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับน้อง
สุพรรณบุรี50ค่ะ
สุพรรณบุรี50ลักษณะอ้อยครับนี่ อันนี้ปลูกกันอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่ฟาร์มของทางวิทยาลัยค่ะ
เป็นฟาร์มใช่ไหมครับเราปลูกด้านหลังนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นของ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นฟาร์มของนักศึกษาอาละวาค่ะ
อ๋อ เราช่วยกันปลูกแล้วก็ดูแลกันอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
วันนี้มีงานเกษตรแฟร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับน้องๆกำลังกรองเลยครับ นี่ครับหลังจากที่ รีดน้ำอ้อยแล้วนะครับก็มาใส่ tower แบบนี้ มาวางขายนะครับ นี่ท่านผู้ชมเราก็จะได้อ้อยมาแล้วนะครับนี่น้องๆเขาเอาอ้อยมานะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการรีดน้ำอ้อยนะครับ เขามีวิธีการยังไง เริ่มเปิดการทำงานของเครื่องแล้วนะครับ อ๋อใส่ไปแบบนี้เลย
ครับ แต่ว่าเราต้องผ่าให้
อ๋อ
เราจำเป็นต้องผ่าอ้อยให้เป็นครึ่งหนึ่งก่อนครับ เพราะจะได้เครื่องจะได้ไม่ทำงานหนักมากครับ แล้วก็จะการรีดอะไรก็จะได้ดีขึ้นครับ
อ๋อ ให้ลำมันเล็กลงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เครื่องมันจะไม่ทำงานหนักครับ
อ๋อ
โอเคครับ
นี่ครับ ผ่าแบบนี้
ครับ เราก็จะทำการขูด ทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยผ่าครึ่งแล้วก็ มาค่อยมารีดนะครับ
ครับ
โอเคครับ
อันนี้น้ำเขาออกมาหรือยังหรือว่าต้องปล่อยเขาก่อน
ต้องปล่อยต้องเปิดก๊อกก่อนครับเพื่อกรองครับ
อ๋อ มีก๊อกเปิดแบบนี้
ใช่ครับ
นี่ครับ อ๋อถ้าแบบนี้คือมันติดใช่ไหม
ใช่ครับ มันติดเราก็สามารถเปิดให้มันกลับหลังถอยกลับหลังมาได้ใช่ครับ
อ๋อ มันมีลูกกลิ้งอยู่นะครับนี่รีดนี่ครับให้เห็นอยู่ นี่ใส่ไปแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็จะผ่านตัวกรองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผ่านตัวกรองนี่แล้วเรามากรองอีกทีหนึ่งครับ
ผ่านกรอง โอ้ข้างล่างยังมีกรองอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ละเอียดมากครับ
เรากรองจากนี้เสร็จแล้วเอาไปเทแล้วก็กรองอีกทีนึงใส่ถังด้วยครับใส่ถังอีกทีนึงครับจะได้
อันนี้คือขั้นตอนนะครับ ขายดีไหมวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับขายดีมากครับ
ขายดีมากเลยนะครับ
ครับ แต่ว่าช่วงเช้าอาจจะฝนตกก็เลยอาจจะคนไม่ค่อยมีครับแต่ตอนนี้ก็ขายดีมากครับ
อันนี้เขาเปิดงานมากี่วันแล้วครับเนี่ย
2 วันครับ2 วันแล้วครับ
2 วัน
ใช่
วันศุกร์ใช่ไหมที่ผ่านมาวันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะ2 วันแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นวันหยุดแล้วก็มาช่วยกันใช่ไหมครับโอ้ น้องๆอยู่ชมรมอะไรกันครับ
อันนี้จะเป็น นักศึกษาทวิภาคีไทยอิสราเอลค่ะเป็น นักศึกษา เพื่อที่จะ มาเรียนแล้วก็ไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ไปต่อยอดก็คือ ไปฝึกที่อิสราเอลอีกทีนึง
ใช่ค่ะแต่ว่ารุ่นที่พวกหนูคือกลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะไป
ไปมาแล้วเหรอ
10เดือนใช่ค่ะไป10เดือนแล้วก็จะมีทำฟาร์มฝึกงานที่นี่ก่อนค่ะเรียนที่นี่แล้วก็ไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลเพื่อที่จะเอาประสบการณ์มาใช้ใน ประเทศไทยแล้วก็ฟาร์มงานของตัวเองค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมเนาะ
ใช่ค่ะ
เกิดเนี่ย
นะครับ ขยันมากนะครับ
บอกเลย
นี่ครับเรื่องของการเกษตรเนาะ ผมเชื่อว่าแต่ละคนทำได้เนาะนะครับน้องบางคนนะครับอาจจะเป็นสายอย่างอื่นแต่สายเกษตรนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ละที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับได้มาเรียนที่นี่ก็สามารถที่จะไปต่อยอดแล้วก็ไปเรียนรู้อยู่ที่อิสราเอลได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด23รุ่นแล้วค่ะตอนนี้มีรุ่นน้องที่ไปฝึกงานที่อิสราเอลอยู่ค่ะ
ครับ
ก็จะไปเป็นรุ่นต่อรุ่นค่ะ
แนะนำตัวสักเล็กน้อยครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อปิยพรเกตแก้วค่ะชื่อเล่นชื่อจ๋าค่ะ
จ๋าเนาะโอ้นี่ครับประสบความสำเร็จนะครับอย่างหนึ่งก็คือได้ไปเรียนรู้นะครับได้ไปต่างประเทศเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ นี่ครับนี่ครับครับสวัสดีครับผม